สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหญิงอยู่ที่บริเวณชายหาดชะอำนะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ค่ะ ขอแนะนำโครงการใหม่นะคะ ของโครงการที่ดินแบ่งล็อค PP Happy Land นะคะ ชื่อเฟสวิวเขาริมน้ำค่ะ ลูกค้านะคะจะได้สัมผัสทั้งบรรยากาศวิวภูเขาริมน้ำและที่สำคัญอยู่ใกล้ชิดทะเลแบบนี้เลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะทักทายมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเดินทางจากกรุงเทพมาที่โครงการเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญโปรโมชั่นพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องวางเงินดาวน์ค่ะ แล้วก็จองเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองและสามารถเริ่มผ่อนในเดือนถัดไปได้เลย และที่สำคัญฟรีดอกเบี้ยค่ะท่านใดที่สนใจนะคะทักทายมาสอบถามกันได้เลยค่ะ
ที่ดินแบ่งล็อคทำเลทองล้อมรอบด้วยวิวภูเขา และอยู่ติดริมน้ำธรรมชาติ การเดินทางที่แสนสะดวกสบาย จากกรุงเทพเพียงแค่1ชั่วโมง พื้นที่เริ่มต้น 153 ตารางวา โฉนดครุฑแดงใกล้ชุมชน ปั๊มปตท คาเฟ่อเมซอน เซเว่นอีเลฟเว่น ตลาดนัด แมคโคร ตลาดน้ำกวางโจว บ่อน้ำพุร้อน ไหว้หลวงพ่อโต พระแม่กวนอิม เที่ยวชายหาดทะเลหัวหินชะอำ หรือไปเดินออกกำลังกายที่เขื่อนแม่ประจันเขากระทิง ยามเจ็บป่วยไม่สบาย มีโรงพยาบาลหนองหญ้าปล้อง ห่างเพียง 10 นาที PP Happy Land พื้นที่แห่งความสุข เพื่อคุณและคนที่คุณรัก